สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เรามาพบกับ Top Movie Channel วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง Jennifer Body สวยร้อนกัดสยอง หนังเปิดตัวด้วยสาวสวยเชียร์ลีดเดอร์ดาวเด่นคนนี้ เธอมีชื่อว่าเจนนิเฟอร์ ส่วนสาวสวยคนนี้มีชื่อว่านิดดี้ ทั้งสองเป็นเพื่อนซี้กันมาตั้งแต่เด็ก หลังเลิกเรียนวันนั้น เจนนิเฟอร์ได้ชวนเพื่อนซี้ไปดูงานคอนเสิร์ตวงร็อกของโลโชเดอร์ที่เจนนิเฟอร์คลั่งไคล้อย่างมาก แต่นิดดี้ได้สัญญากับแฟนหนุ่มชื่อชิปว่าจะอยู่ด้วยกัน แต่เจนนิเฟอร์ลบเล้าจนนิดดี้ใจอ่อนจนยอมไปด้วยกัน โดยคืนนั้น ชิปก็ได้บ่นกับนิดดี้ว่าชอบทำตามเจนนิเฟอร์ต้องการตลอด แต่นิดดี้ก็บอกว่าไม่ใช่ เพราะว่าเราเป็นเพื่อนซี้กันตั้งแต่เด็ก ชอบทำอะไรเหมือนเหมือนกัน ไม่อย่างนั้นซี้ย้ำปึกมาถึงทุกวันนี้ได้ยังไง พร้อมโชว์สร้อยคอ Best Friend Forever ให้ชิปดู แต่ชิปก็แย้งไปว่าทั้งสองคนไม่มีอะไรที่เหมือนกันเลย แล้วเขาก็ลงไปส่งนิดดี้ที่หน้าบ้าน ชิปก็พูดกับเจนนิเฟอร์ไปว่า เลิกมาขโมยแฟนเขาสักที เจนนิเฟอร์ก็เลยสวนกลับไปว่าฝันไปเถอะ เมื่อมาถึงที่งานก็มีหนุ่มๆทักเจนนิเฟอร์เต็มไปหมด แต่เธอก็ไม่ได้สนใจใคร เธอเดินมุ่งตรงปรี่ไปหานักร้องนำพร้อมแนะนำตัวเองกับเขา ส่วนนิดดี้ก็ได้ถามว่าทำไมพวกเขาถึงมาเล่นไกลถึงชนบทแบบนี้ ร้องนำก็บอกไปว่าเขาแค่อยากเอาใจแฟนๆที่อยู่บ้านนอกบ้าง เจนนิเฟอร์ก็บอกว่าใจดีจัง แล้วเธอก็ขอเลี้ยงเหล้าเขา ซึ่งเขาก็ตอบตกลง ขณะที่เจนนิเฟอร์เดินไปเอาเหล้าที่บาร์ นิดดี้ที่อยู่แถวนั้นก็ได้ยินเสียงร้องนำคุยกับเพื่อนว่า แม่สาวที่เลี้ยงเหล้าเขายังบริสุทธิ์อยู่แน่ๆ ทำเป็นระลิกระลี้แบบนี้ ฉันดูออก นิดดี้ก็ได้เข้าไปต่อว่าที่พูดถึงเพื่อนสนิทเขาแบบนั้น ใช่ เพื่อนของฉันยัง virgin อยู่ ไอ้พวกหื่น นิดดี้ก็ได้เข้าไปบอกกับเจนนิเฟอร์ว่า เธอได้ยินพวกมันคุยกันว่าเจนนิเฟอร์ยัง virgin อยู่ เจนนิเฟอร์ก็บอกว่าอะไรนะ ขนาดประตูหลังของฉันยังผ่านสงครามโลกมาแล้วเลย จากนั้นเธอก็เดินไปหน้าเวที ส่งสายตาให้พ่อหนุ่มนักร้องนำ ขณะที่เขาร้องเพลง เขาก็จ้องมองมาที่เจนนิเฟอร์ตลอด ตอนนั้นเองที่นิดดี้ได้มองเจนนิเฟอร์จ้องมองนักร้องนำอย่างเคลิบเคลิ้ม แต่แล้วเธอก็เห็นประกายไฟที่กำลังลุกไหม้ และเวลาไม่นานไฟก็ลามลุกไหม้ไปทั่วร้านไปหมด ผู้คนต่างก็ร้องแตกตื่นวิ่งหนีจ้าละหวั่นกันไปหมด ส่วนนิดดี้ก็พาเจนนิเฟอร์หนีออกมาทางหน้าต่างห้องน้ำ แล้วพ่อหนุ่มร้องนำก็เข้ามาทักพวกเธอว่าไปหลบเอาตัวรอดในรถพวกฉันกันก่อนเถอะ เจนนิเฟอร์ก็ตกลงขึ้นรถไปกับพวกเขา แม้นิดดี้จะพูดห้าม แต่ว่าเจนนิเฟอร์ก็บอกว่าหุบปากไปซะ นิดดี้ก็ได้แต่ยืนมอง แล้วก็คิดว่าต้องเจอเรื่องร้ายขึ้นแน่ๆ เมื่อนิดดี้กลับถึงบ้าน นิดดี้ก็ได้โทรบอกชิปเล่าเรื่องไฟไหม้ที่บาร์ แล้วบอกเจนนิเฟอร์ไปกับพวกนักร้อง นิดดี้ก็ได้บอกชิปว่าเราต้องไปตามหาเจนนิเฟอร์ แต่ชิปก็ไม่ได้ใส่ใจอะไร ห่วงแค่นิดดี้ปลอดภัยหรือเปล่า หลังจากวางสายไป นิดดี้ก็ได้ยินเสียงเหมือนใครกำลังมาเคาะประตูบ้านของเธอ เธอก็ได้ลงไปเปิดประตูก็ไม่เห็นใคร แล้วเธอก็ได้ยินเสียงมาจากในห้องครัว เธอก็ได้เจอกับเจนนิเฟอร์ ที่ตัวเธอเต็มไปด้วยเลือด เธอก็ได้หยิบเนื้อในตู้เย็นออกมากิน หลังจากนั้นเธอก็อ้วกออกมาเป็นน้ำสีดำที่เต็มไปด้วยเข็มแหลมๆซึ่งน่าขยะแขยง นิดดี้ตกใจหยิบโทรศัพท์จะโทรให้คนมาช่วย แต่เจนนิเฟอร์ก็ได้เข้ามาห้ามเอาไว้ ได้ทำท่าเหมือนจะกัดคอนิดดี้ แต่พอเธอเห็นสร้อยคอของนิดดี้ เธอก็ชะงักและวิ่งหนีออกจากบ้านไป ในวันต่อมา นิดดี้ก็ยังช็อกกับเรื่องเมื่อคืน เจนนิเฟอร์ก็ได้เข้ามาทักนิดดี้ด้วยใบหน้าที่สดใส นิดดี้ก็เลยถามเจนนิเฟอร์ถึงเรื่องเมื่อคืน เจนนิเฟอร์ก็บอกว่าคิดมากไปเอง แต่นิดดี้ก็มั่นใจว่าเรื่องเมื่อคืนมันเป็นเรื่องจริง เพราะเมื่อคืนเธอยังเช็ดคราบเลือดสีดำอยู่เลย และอาจารย์ก็เข้ามาแจ้งว่าโรงเรียนของเราสูญเสียผู้คนไปมากมายจากเรื่องที่บาร์เมื่อคืน ทุกคนในห้องก็ดูโศกเศร้ากับเรื่องที่เกิดขึ้น แต่มีเจนนิเฟอร์คนเดียวที่ดูมีความสุข หลังจากเลิกเรียนวันนั้น โจนัสกำลังยืนเศร้าที่เพื่อนสนิทที่ตายไปจากเหตุไฟไหม้เมื่อคืน เจนนิเฟอร์ก็เข้ามาเอามือของเขาจับไปที่หน้าอกของเธอ แล้วก็บอกว่าฉันก็ใจสลายเช่นกัน ทำให้โจนัสลืมเรื่องของเพื่อนกันไปเลยทีเดียว แล้วเธอพาโจนัสเข้าไปหาที่เงียบๆคุยกัน แล้วเธอก็พาเข้าไปในป่า ระหว่างที่ทั้งคู่จูบกัน พวกสัตว์ก็แห่กันมามากมาย แต่เมื่อโจนัสถอดเสื้อผ้าออก เขาก็ลืมทุกอย่าง เจนนิเฟอร์ก็บอกว่าไม่ต้องคิดถึงเพื่อนก็ได้นะ เดี๋ยวเธอก็ตามไปอยู่กับเพื่อนแล้ว จากนั้นเธอก็พุ่งเข้าใส่โจนัสทันที แล้วเจนนิเฟอร์ก็ลงไปเล่นน้ำในทะเลสาบเพื่อล้างเนื้อล้างตัวทันที ในคืนนั้น เธอได้โทรหานิดดี้ บอกว่าสดชื่นกระปรี้กระเปร่ามากเลย แต่พอชิปโทรซ้อนเข้ามา นิดดี้บอกให้เจนนิเฟอร์ถือสายรอก่อน โดยชิปได้ขอให้นิดดี้มาหาเขาหน่อย นิดดี้ก็ได้วางสายจากเจนนิเฟอร์เพื่อให้ไปหาแฟน ชิปก็ได้บอกกับนิดดี้ว่าโจนัสตายแล้ว ถูกกัดกินเครื่องในสยองมากๆ 1 เดือนต่อมา นิดดี้ได้ถามกับเจนนิเฟอร์ว่าเป็นอะไรหรือเปล่า วันนี้ดูโทรมมาก เจนนิเฟอร์แค่บอกว่ามันเสื่อมนะ นิดดี้ก็ถามว่าอะไรเสื่อม แต่เจนนิเฟอร์ก็ไม่ได้บอกอะไร แล้วคอลลินก็มาทัก เขาตั้งใจชวนเจนนิเฟอร์ไปเดท แต่เจนนิเฟอร์ก็ปฏิเสธ นิดดี้ก็ได้บอกกับเจนนิเฟอร์ว่าคอลลินก็น่ารักดีนะ เจนนิเฟอร์ก็เลยบอกคอลลิงว่าคืนนี้มาดูหนังที่บ้านเราสิ เธอจะ message ที่อยู่ไปให้ จากนั้นชิปก็ได้เข้ามาบอกนิดดี้ว่าเขาได้ซื้อลูกโป่งสวรรค์คิงเทคมา จากนั้นก็ได้ชวนไปจัดแมตช์กระชับมิตร และในคืนนั้นนิดดี้ก็ได้ไปที่บ้านของชิป ทั้งคู่ก็ได้ออดออดจักกิ้งแกรดกัน ในเวลาเดียวกัน คอลลิงก็ได้ขับรถไปหาเจนนิเฟอร์ตามที่อยู่ในข้อความ แต่เมื่อไปถึงเขาก็สังเกตบ้านและที่อยู่ก็เงียบผิดปกติ เขารู้สึกแปลกใจมาก เพราะว่ามันเป็นบ้านร้าง แล้วเขาก็ได้พบกับเจนนิเฟอร์ เจนนิเฟอร์ก็ได้จูบคอลลิงและได้จัดการกับเขา โดยที่นิดดี้กับชิปได้ออกกำลังกายกันในร่มกันอยู่ นิดดี้ก็ได้เห็นคราบเลือดที่เพดาน นิดดี้รู้ได้ทันทีว่าเจนนิเฟอร์ได้ทำเรื่องร้ายแน่ๆ เธอก็เลยกรีดร้องออกมา ทำให้ชิปตกใจมากและอดคิดไม่ได้ว่า ของเรามันใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรือวะ และนิดดี้ก็ได้ลุกขึ้นและแต่งตัว แล้วก็ขับรถกลับบ้าน โดยระหว่างทางเธอก็ได้พบกับเจนนิเฟอร์ที่ปากเต็มไปด้วยเลือด นิดดี้ร้องลั่น และรีบขับรถกลับบ้านทันที เมื่อกลับมาถึงบ้าน เธอก็พบว่าแม่ไม่อยู่ เธอก็เลยขึ้นไปนอนบนห้อง แต่ก็ต้องตกใจอย่างมากเมื่อได้ยินเสียงของเจนนิเฟอร์ เลยถามเจนนิเฟอร์ว่าต้องการอะไร เจนนิเฟอร์ก็บอกว่าอยากมาเล่าเรื่องบางอย่างให้เธอฟัง เพราะเพื่อนสนิทต้องไม่มีความลับต่อกัน เธอได้เล่าถึงคืนที่ไปพบกับพวกนักร้องวงร็อกในคืนนั้น เธอก็โดนพวกมันจับมัดมือมัดเท้า แล้วก็สวดคาถาบูชาซาตาน โดยหวังให้วงของพวกมันดัง เพราะเชื่อว่าซาตานชอบเลือดของสาวบริสุทธิ์ และมันก็แทงเธอด้วยมีดเพื่อสังเวยแก่ซาตาน หลังจากนั้นพวกมันก็ได้โยนมีดลงในน้ำตก เจนนิเฟอร์ก็เล่าว่าหลังจากที่เธอฟื้นขึ้นมา เธอก็จำอะไรไม่ได้เลย พอรู้ตัวอีกที เธอได้มาหานิดดี้ที่บ้าน และเจนนิเฟอร์ก็บอกอีกว่า คืนนั้นเธอหิวมาก เธอก็ได้เจอกับอามิน เธอก็ได้ฟาดเขาซะ เธอก็ได้รู้ว่าถ้าเธออิ่มเธอจะแข็งแรงและสดชื่น จากนั้นเธอก็โชว์กรีดแขนที่แขนของเธอ แต่แผลของเธอหายเร็วมาก หลังจากนั้นนิดดี้ก็ได้หาข้อมูลเกี่ยวกับศาสตร์มืด แล้วเธอก็ได้มาเล่าให้กับชิปฟังพร้อมกับหนังสือบูชาซาตาน ที่สังเวยด้วยเลือดของสาวบริสุทธิ์ ไม่อย่างนั้นจะโดนซาตานเข้าสิง และต้องกินเลือดกินเนื้อของมนุษย์เพื่ออยู่รอด และวิธีกำจัดซาตานคือ ต้องแทงเข้าไปที่หัวใจเท่านั้น แน่นอนว่าชิปไม่เชื่อในสิ่งที่เธอบอก แล้วเขาก็ชวนนิดดี้ไปงานเต้นรำ แต่นิดดี้ก็เป็นห่วงความปลอดภัยของชิป เลยขอให้เขาอยู่แต่ที่บ้าน เมื่อวันงานมาถึง นิดดี้ก็พยายามมองหาเจนนิเฟอร์ เพราะไม่อยากให้เธอไปฆ่าใครอีก แต่ก็หาตัวเธอไม่พบ ในระหว่างนั้นชิปก็ได้แอบมางานเพราะไม่เชื่อในสิ่งที่นิดดี้บอก และในระหว่างทางชิปก็ได้เจอกับ เจนนิเฟอร์ เธอก็มาปั่นหัวชิปว่านิดดี้แอบมีคนอื่นทำให้เขาเกิดความสับสน แล้วเจนนิเฟอร์ก็ชวนชิปไปสถานที่ลับตาคน ในระหว่างนั้นนิดดี้ก็ได้สัมผัสว่าชิปนั้นอยู่กับเจนนิเฟอร์ เธอก็รีบออกจากงานเพื่อมาตามหาเขา หลังจากนั้นก็ได้ยินเสียงร้องดังขึ้น เมื่อเข้าไปดู นิดดี้ก็ได้เห็นว่าเจนนิเฟอร์กำลังจะกินชิป เธอก็รีบกระโดดลงไปช่วย หลังจากเจนนิเฟอร์จากไปได้ไม่นาน ชิปก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหว เขาเสียเลือดจนตาย ในคืนนั้น เจนนิเฟอร์กำลังวางแผนว่าจะกินใครเป็นรายต่อไป นิดดี้ก็ได้บุกเข้ามาที่ห้องนอนของเธอ นิดดี้กะจะทำร้ายเจนนิเฟอร์ แต่ก็แน่นอนสู้เธอไม่ได้ เจนนิเฟอร์ก็ได้กัดนิดดี้ไปหนึ่งที แน่นอนว่านิดดี้ไม่มีทางสู้เจนนิเฟอร์ได้แน่ แต่พอนิดดี้ดึงสร้อยคอที่เป็นสัญลักษณ์ของคำว่าเพื่อนทิ้งไป เจนนิเฟอร์ก็เลยปล่อยให้นิดดี้แทงเข้าไปที่หัวใจของเธอ เหตุการณ์ในคืนนั้นทำให้เธอต้องติดคุก และผลที่เธอได้โดนซาตานกัด แต่ยังมีชีวิตอยู่นั้นทำให้เธอได้พลังจากซาตานมาด้วย คืนนั้นเธอได้หนีออกจากคุกคุมขังจนเดินมาเจอกับมีดที่ใช้ฆ่าเจนนิเฟอร์ หลังจากนั้นเธอก็ได้ติดรถไปกับชายคนหนึ่ง เพื่อไปหานักร้องวง Low Shoulder และหนังก็ได้จบลงที่เธอได้ลงมือฆ่าพวกมันหมดทุกคน จบกันไปแล้วนะครับกับเรื่อง Jennifer Body 2009 สำหรับผมคิดว่าเรื่องนี้มีหลายฉากที่ระทึกขวัญ ความสยอง ความหวาดเสียว และมุกชวนฮา แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดว่าหนังเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์ กดติดตาม กดไลค์ กดสั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ